หน้ามาเชยชมหน่อยเอ้ยเป็นไง นั่งเศร้าทำไมตรงนี้ เศร้าทำไมเศร้าทำไม นอนเศร้าทำไมตรงนี้ ไปไหน ไปไหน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 ไปรายงานก่อนไปไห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 น ไปไหน ไปไหน โอ้ยฟินฟินมึงฟินจังเลย ฟินฟิน